เราไปพบกับตัวจริงของปรัชนีหมายเลขสี่กันเลยครับ สวัสดีครับพอสนะฮะเชิญแนะนำตัวเป็นทางการหน่อยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมชื่อพรนรากรอิสระวรางกูลนะครับอายุ สิบแปด ปีอยู่มหาวิทยาลัยหอการค้าครับผมเป็นนักร้องนำแล้วก็มือกีตาร์วง Yes Indeed ครับผม
โอ้โหวงนี้อยู่ในโซเชียลกำลังมาแรงเลย
ก็เป็นอาจจะเป็นไวรัลอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วที่คำถามบอกว่ามีความใฝ่ฝันอยากเป็นร็อกสตาร์
อ๋อแบบช่วงมต้นเนี่ยเล่นทำวงกับเพื่อนอะไรเงี้ยมันเป็นแบบ เรื่องปกติของเด็กวัยรุ่นแบบฟังเพลงร็อกอะไรเงี้ยครับผม
มี มีไอดอลไหมมีวงไหนเป็นไอดอล
ก็แบบ ถ้าช่วงนั้นฟัง Retrospect ครับผม
Retrospect
ใช่
อ่าแล้วตอนนี้ล่ะมาเราพอมาเล่นดนตรีมาสักพักแล้วเรามีแนวที่เราอยากอยากเป็นไหม
ตอนนี้ ตอนนี้ชอบพวก Season Five ครับผม
อ๋อเอานี่คนละแนวเหมือนกันเลยนะ
ไม่พี่ลองนึกภาพนะแบบ ใส่ชุดมหาลัยแบบโตแบบโตแบบอายุสิบเจ็ดสิบแปดเนี่ย ไปร้องแบบ Retrospect จีบสาวมันก็ไม่ได้ป่ะ
อ๋อ เออเอ๊ะนี่คุณคุณร้องแบบมีเจตนาเหมือนกันนะมีเป้าหมายเออนี่เป็นนักร้องนำ
กิมมิค ใช่ใช่ ใช่
สมาชิก Yes Indeed มีกี่คน
มีห้าคนครับผม
สวัสดีครับผมตรินภูลเกียรตินิรันดร์ครับอายุ สิบห้า ปีเรียนอยู่ที่ดารุณศิกขาลัยเป็นมือคีย์บอร์ด
สวัสดีค่ะแพนเค้กอิสรีอิสระวรางกูลอายุ สิบหก ปี เรียนอยู่ที่โรงเรียนสายน้ำผึ้งเป็นนักร้องนำค่ะ
สวัสดีครับ ผมมังกรครับรัชนนท์น้อยเก็บไพบูลย์อายุ สิบแปด ปีเป็นมือกลองแล้วก็ตอนนี้เรียนอยู่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ
สวัสดีครับผมทะเลยศกรชะเอมครับอายุ สิบหก ปี เป็นมือกีตาร์โซโล่วง Yes Indeed ตอนนี้เรียนอยู่สาธิตประสานมิตรครับผม
อ่าที่มาที่ไป ของวง Yes Indeed มายังไงใครเจอใครก่อน
จริงๆแล้วผมกับเค้กเป็นพี่น้องกันครับพี่น้องแท้ๆ
อ่า
ใช่
ก็คือทำ cover
cover
ลง Facebook YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วคนมันดูน้อยเราก็เลยอยากให้คนรู้จักเรามากขึ้นเราก็เลย
ไปเปิดหมวกตามสถานที่ต่างๆ
ไปเปิดหมวกกัน ใช่แล้วเราก็เอาเหมือนแบบป้ายตั้งอะโปรโมทตัวเองเป็น ไอ จี อย่างเงี้ยครับแล้วก็มีคนติดตามติดตามเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นแฟนคลับทยอยมาเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มแล้วทีนี้ผมรู้สึกว่ามันเริ่มแบบอิ่มตัวเริ่มเบื่อผมรู้สึกอยากได้กลอง
อ่า
ผมก็เลย
มันไม่หนุกอะไรเงี้ย
ลองหาหาหาตามเฟซไม่เจอใครก็เลยไปเจอมังกรถ่ายรูปคู่กับกองเฉยแต่ไม่รู้ตีเป็นเปล่า
เอาแล้วคุณรู้จักมังกรไหม
เป็นเพื่อนกันตอนประถมครับผม
เป็นเพื่อนสมัยประถม
ก็รวมกันเป็นสามคน
แล้วทีเนี้ยเค้กก็รู้จักกันเลยผ่านโลกออนไลน์แอปแอปหนึ่ง
ผ่านแอป
แอปแอปหนึ่ง
ผ่านเพื่อนของเพื่อน
เออ ผ่านเพื่อนของเพื่อน
ใช่จนวันลอยกระทงพอทีเนี้ยเราเล่นกันสี่คนแฟนคลับยืนแบบยืนเยอะมากแล้วก็หนึ่งในนั้นมีน้องตินมาลอยกระทงกับพ่อแม่ด้วย
วันนั้น เยอะมากวันนั้นแบบ
ตินมายืนฟังอยู่มาลอยกระทงอ้าวแล้วแล้วเขามาจอยได้ยังไงอะ
ใช่
ติดใจติดใจ
ก็ ฟังแล้วชอบมากก็เลย ทักไปเลยแล้วก็ขอ
ทักใครไปทักใครไป
ทักทุกคน
ทุกคนแต่ตอบอยู่คนเดียวคนอื่นไม่ตอบ
ทักทุกคนสี่คนแต่มีแพนเค้กตอบคนเดียวเราเขียนอะไรไปหาเขา
คือตอนแรกเทคนิคมันต้องชมชมอวยอวยเขาไปก่อน
เออ
ชมจนเขาเออแล้วชมพอเขา
ชอบจังเลยอะไรอย่างนี้
โอเค
ก็เลยมาได้ร่วมวงด้วยกัน
ครับ
แล้วเริ่มไปเล่นที่ไหนต่อ
แล้วก็กระจายอาณาจักรเลยครับไปจตุจักรไป
เรา ใช่ เยาวราช
เยาวราชแบบไปไฮไลท์กรุงเทพแต่ละที่เลยครับ
และได้ข่าวว่ามีศิลปินดัง ๆ มาร่วมแจมกับพวกคุณด้วย มีใครบ้าง
มีพี่เอกซีซั่นไฟพี่เฟิร์สสลอแมชชีนพี่แพท แล้วก็
พี่เบนชลาทิศ
ใช่
คุณเบนจราทิตด้วย
โป้โยคีเพย์บอย
นี่ศิลปินดัง ๆ ในวงการเพลงมาร่วมจอยกับคุณหมดเลย ตอนนั้นรู้สึกไงบ้าง
ตื่น
ตื่นเต้น
มากเลย
แล้วก็แบบเกรงค่อนข้างเกรงเพราะว่าแบบเออพี่เขาเป็นมืออาชีพกันหมดเลยอะไรเงี้ย
แล้ววันนี้อุปกรณ์พร้อมแบบนี้มีเพลงมาฝากเราไหม
มีแน่นอน
นั่นคือเพลง
คิดแต่ไม่ถึง
คิดอยู่ทุกวัน คิดอยู่ทุกคืน คิดว่าสักวันตัวฉันคงถูกลืมน้อยลงทุกวัน ที่เราคุยกัน เพราะว่าอะไรเธอถึงได้เปลี่ยนไป
คิด
แต่ไม่ถึง
คิดคิด
แต่ไม่ถึงเธอ
คิด
แต่ไม่ถึง
คิดคิด
แต่ไม่ถึงเธอ
เธอรู้บ้างไหม ว่ามีใครทนทุกข์ทรมานอยากรู้เพียงว่าความคิดถึงของเธอกับ
ฉันมันถูกกันหรือเปล่าถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่า ฉันไม่คิดไปเองใช่ไหม ความคิดถึงที่ฉันไม่เคยส่งไป
ส่งไปได้เพียงแค่ความทรงจำที่มีเราเรื่อยมา แค่นึกภาพตอนนั้นฉันก็มีน้ำตา รู้บ้างไหมว่าเจ็บแค่ไหน ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป ส่งไปไม่เคยถึงเธอเลย
แต่ไม่ถึง
คิดคิดถึงเธอคิดแต่ไม่ถึงคิดคิดแต่ไม่ถึงเธอเธอรู้บ้างไหมว่ามีใครทนทุกข์ทรมานอยากรู้เพียงว่าความคิดถึงของเธอกับ
ฉันมันถูกกันหรือเปล่า ถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่า ฉันไม่คิดไปเองใช่ไหม ความคิดถึงที่ฉันไม่เคยส่งไป ส่งไปไม่เคยถึงเธอเลย
คิดแต่ไม่ถึงคิดคิดถึงเธอคิดแต่ไม่ถึงคิดคิดแต่ไม่ถึงเธอเธอรู้บ้างไหมว่ามีใครทนทุกข์ทรมานอยากรู้เพียงว่าความคิดถึง
ถึงเธอเลย
เคยถึงเธอเลย ส่งไปไม่เคยถึงเธอเลย
โอ้โห วันนี้ขอบคุณวง Yes Indeed ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.